สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไต้หวันทุกคน วันนี้ก็มีการอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนั่นแหละนะครับ ก็มีการอัปเดตครั้งใหม่นะครับ เป็นการเปลี่ยนทั้งหมดเลยของล็อบบี้ต่างๆ หรือว่า ยู ไอ นั่นเองนะครับ อ่ะ มีตัวละครเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ชื่อชื่อว่าซิกกับซิกที่ถูกปลุกนะ เรามาดูที่ความสามารถกันก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวละครที่ถูกปลุก ความสามารถของซิกนะครับ เมื่อก่อสร้างเนี่ยจะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างเขตก่อสร้างนะครับ สองช่องหน้าหลัง และก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปในแถวนะครับ ส่วนความสามารถที่สองเนี่ย เมื่อเริ่มต้น turn เนี่ยจะได้รับ marble สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพื้นที่เขตก่อสร้างที่เรามีอยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่านพื้น เมื่อผ่านตัวฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นหน้าตาของซิกนะ เขตก่อสร้าง อ่า ลืมบอกไปเลย skill แรกนะ เมื่อก่อสร้างเนี่ยจะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเขตก่อสร้าง สองช่องหน้าหลัง เขตก่อสร้างเนี่ย เมื่อเราไปตกเนี่ย ที่เขตก่อสร้างนั้นเนี่ย เราจะจ่ายค่าผ่านทาง จ่ายค่าก่อสร้างคูณ ห้ามั้งนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น landmark นะครับ ก็คล้ายๆกับบีโธเฟนนะ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกเนี่ย จะไม่สามารถก่อสร้างตรงจุดเขตก่อสร้างได้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถก่อสร้างที่พื้นที่เขตก่อสร้างของเราได้นะ อ่ะมาดูเวอร์ชันธรรมดาครับ เวอร์ชันธรรมดาก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างเขตก่อสร้าง สองช่องหน้าหลังนะครับ จะหายไปหนึ่งความสามารถก็คือเลือกย้ายภายในแถวจะหายไป ส่วนความสามารถที่สองเนี่ย เมื่อเริ่มต้น turn ก็จะได้รับ marble สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เขตก่อสร้างที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มเมื่อเราเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอเค ไหนดูสิ รูปใหญ่มีไหม ไม่มีนะครับ อ่ะ สำหรับ ยู ไอ ใหม่ก็ค่อนข้างแปลกตาไปนิดนึงนะครับ อ่ะ อีเวนต์นะครับ เราสามารถเข้าได้ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าจะเข้า อีเวนต์นะ เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้เขาเอาเพจออกไปก็เป็นหน้าโล่งๆนะครับ อ้าว ตรงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน ยู ไอ นะเนี่ยเห็นไหม ยังเปลี่ยนไม่หมดนะ อ่าอันนี้ก็คือวิธีการตามหาซิกนะครับผม นี่นะ ตามหา A อย่างละไม่เท่ากันนะครับ เอามาแลกเป็น A บวกนะ หนึ่งอัน สามอัน ห้าอันนะครับ แล้วก็หา A บวก สามอันเอามาแลกเป็น X หนึ่งอัน S ห้าอันเอามาแลกเป็น ซิก หนึ่งตัว ซิก หนึ่งตัวกับ อันนี้ที่เราสามารถซื้อจากร้านค้า เอามาแลกเป็นซิกที่ถูกปกนะครับ ก็แค่นี้แหละ ไม่ยากนะครับ แต่วิธีการตามหาเหมือนจะไม่ยากแต่ยากนะครับ แต่มันจะยากอีกตรงหนึ่งคือ เราต้องซื้อ มันไม่ได้ยากแต่มันเสียเงินไงครับ นี่นะ หกร้อยเก้าสิบสอง บาท ถ้าอยากได้ตัวละครที่ถูกปกนะครับ มีแผนที่เข้ามาใหม่ สอง แผนที่นั่นก็คือแผนที่โดมิโนกับแผนที่แซนด์วิชนะครับ แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนพื้นหลังเป็นคริสต์มาสนะครับ แผนที่รถไฟสายด่วนนั่นเองครับ วิธีเข้าก็กดตัวนี้ก่อนนะ ตรงสีแดงๆเนี่ย แล้วเราก็เลือกนะครับ ถ้าอยากเล่นแผนที่รถไฟสายด่วน เลือกอะไรก็ได้นะครับ Economy นะครับ Business หรือว่า First ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดออก เราก็มากดตรงนี้ครับ อ่า แล้วมันก็จะมีให้เลือกตรงนี้ ถ้านี่นะครับ แผนที่รถไฟสายด่วน ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้ เราก็กดที่ตัวแผนที่เลย ปุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะ แผนที่จะเปิดแค่วันละ ห้า แผนที่เท่านั้นนะครับ ตารางเปิดแผนที่เดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ ในเพจเนาะ อืม ในเพจ แต่เขาเอาโน้ตออกไปแล้ว ไม่รู้จะอัพตรงไหน แต่ก็จะอัพให้นั่นแหละนะ ในเพจนะครับ สำหรับตารางเปิดแผนที่เกมไต้หวัน ถ้าใครอยากเล่นแผนที่ใหม่สงครามแซนด์วิชกับแผนที่โนมิโนนะครับ เลือกมาเป็นโหมด Survival นะครับผม และก็กด Start ได้เหมือนเดิมเลย อ่า นี่ครับแผนที่ลูโน่ไม่ใช่ลูโน่โดมิโนนะครับผม เหมือนกันเลย ถ้าเรากดที่ตัวแผนที่เราก็จะมีแผนที่ขึ้นมาให้เลือกนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นแผนที่โนมิโนนะครับ วิธีการเล่นของแผนที่โนมิโนนะครับผม ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามวางสี่เราก็ต้องหาเลขสี่ต่อไป แต่เมื่อถ้าเราไม่มีไอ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 พวกตัวลูโดหมายเลขสี่เนี่ย เราก็ต้องทอยลูกเต๋า ถ้าผลลูกเต๋าออกมาไม่มีตัวเลขในกระดาน ไม่ใช่ตัวเลขสี่เนี่ย อ่ะ เอาใหม่นะครับ ถ้าเราไม่มีหมายเลขสี่ เราก็ต้องทอยเต๋าให้ได้หมายเลขสี่ แต่ถ้าเราทอยเต๋าไม่ได้หมายเลขสี่ เราก็ต้องเสียเพชรจำนวนหกเพชรให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม แล้วก็จะมีการ์ดจ็อกเกอร์นะ อันนี้จะสามารถต่อได้ทุกอันเลยนะครับ วิธีชนะก็ ใครทำให้ตัวโนมิโนหมดก่อนคนนั้นก็ชนะไปนะครับ นะ แล้วก็แผนที่นี้มีเวลาที่เร็วมากนะครับ ถ้าหมดเวลาก่อนเขาก็จะปรับให้แพ้ทั้งคู่เลยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ ส่วนแผนที่สงครามแซนด์วิชนะครับ การทอยลูกเต๋าก็จะตามภาพนี้เลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ถ้าเรารอบล้อมฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้นะครับ จะห่างกันแค่ไหนก็ได้นะครับ เมืองที่อยู่ระหว่างนั้นก็จะเป็นเมืองของเรานะครับ เมื่อเราสร้างแซนด์วิชหนึ่งอันตรงนี้แล้วใช่ไหม เราก็สามารถเลือกสร้างแซนด์วิชได้รอบๆอีกหนึ่งตัว คือเราสามารถสร้างได้ครั้งละสองตัวนั่นเอง ในเมื่อแผนที่นี้อยู่ในโหมด Survival นะครับ มันก็จะมีอ๋ออันนี้ขึ้นมาจากไหน มันก็จะมีข้อเสียอยู่หนึ่งข้อ หลายข้อเลยแหละนะครับ ไม่ใช่หนึ่งข้อ ข้อแรกคือ เล่นแผนที่นี้ต้องใช้เงิน ห้าหมื่น บาท เพื่อชนะได้ เก้าหมื่น บาท เราหมื่นบาทไหนหมื่นทองนะครับ เราจะไม่ได้ถ้วยรางวัล แล้วก็เราไม่มีคู่ขี้ใช้ ไม่มีการ์ดนางฟ้า ไม่มีทอยดับเบิลในตาแรก จี้เครื่องรางทั้งหมด รวมถึงความสามารถตัวละคร ก็จะไม่แสดงผลด้วย เพราะมันอยู่ในโหมดนี้นั่นไง อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือมันจะใช้ความสามารถอะไรไม่ได้เลย ก็ยุติธรรมนะครับ สำหรับโหมดนี้คือโหมดยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ เนาะ ก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับ อ้อ และทั้งหมดเนี้ย เราจะไม่ว่าเราจะเล่นแผนที่อะไร มันจะนับรวมกันทั้งหมดนะครับ เราจะเล่นได้แค่สิบครั้งเท่านั้นนะครับ นี่นะ เล่นได้แค่สิบครั้ง ไม่ว่าจะเล่นลูโดผสมกับอันนี้หรือจะผสมกับอันนี้ก็นับรวมกันทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วก็แชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ กดเข้าไปก็จะเป็นหน้าแชมเปี้ยนลีก อ่า มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในหน้านี้นะครับ สำหรับอะไรอีกนะ สำหรับต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ โบนัสประจำวันนะครับ อ่า โบนัสประจำวันที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเพชรนะ ตอนนี้ปิดปิดอยู่ อันนี้เป็นบิงโกนะครับ ดูไม่ค่อยเหมือนบิงโก แต่ก็เป็นบิงโกนะอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอีเวนต์ อันนี้เป็นภารกิจแบบผ่านครับ Premium Pass นั่นเอง อ๋อ แล้วก็อัปเดตกรอบ Premium Pass ใหม่นะ อลังการกว่าเดิมเห็นไหม จะมีเสาอะไรออกมาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เราตัวลูโดเนี่ย ก็จะสวยกว่าคนอื่นเขา พิเศษกว่าคนอื่น ก็จะแบบให้คนอื่นอิจฉานิดหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาไม่เปลี่ยนตรงเนี้ยไม่เอากรอบออกเพราะว่า Premium Pass นี่แหละครับ เกมต้องการให้อลังการให้แบบ เอ่อ นะครับ ยังไงไม่รู้นะครับ อ่ะ แล้วก็ล็อกอิน ยี่สิบแปด วันก็อยู่ตรงนี้นะครับ อืม ครอบครัวอยู่ตรงนี้ การจัดอันดับของเซิร์ฟไต้หวันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเพิ่มขึ้นมาคืออันดับ จะเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แล้ว เราอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าว เราอยู่ตรงไหนอะ เออ มันไม่ขึ้นด้วยเนาะ เราอยู่ตรงไหน แบบนี้เราก็สามารถ ถ้าใครขยันเนี่ย เลื่อนลงไปให้สุด เราก็จะรู้ว่าผู้เล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมีกี่คนนะครับ เลื่อนลงไปให้สุดอย่างเงี้ย มีใครขยันก็เลื่อนลงไปนะครับ อ่า แล้วก็มีอะไรอีกสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นสำรับ เราสามารถจัดการสำรับได้ทั้งหมดที่นี่นะครับ สามารถเพิ่มอันนี้ฟรีสูงสุดถึง สิบ ช่องไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีระบบอีกอันนึงที่เข้ามานะครับ เมื่อเรากดตัวละครเนี่ยติดตั้งปุ๊บ มันก็จะมีเซตแนะนำขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ เราสามารถใส่เซตแนะนำตามมันหรือจะติดตั้งเองก็ได้นะ ถ้าเราใส่ตามมันก็แบบนี้ไปเลยนะครับ อ่า ก็จะใส่ให้แบบนี้เลย ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ อัญมณีอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ อัญมณี โอเคสำหรับตารางเปิดแผนที่ก็จะอยู่ในประกาศเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบไหนมัน อันนี้คือวันอันนี้จำได้ วันเป็นวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ บี เจ็ดสิบสี่ อันนี้ บี เจ็ดสิบห้า อันนี้น่าจะเป็นโหมดแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ อันนี้เรียนยังไม่ได้แปลนะครับ ก็กิจกรรมก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม ก็สำหรับเซิร์ฟไทยจะอัปเดตวันที่เท่าไหร่ อันนี้ยังไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆน่าจะวันที่ สิบห้า อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการเข้ามาดูอีเวนต์ไต้หวันในวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าในเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน